พระนางยโสธราพิมพาออกผนวช พระพุทธองค์ทรงจำพรรษาณกูตาคารศาลา ป่ามหาวัน ครั้นออกพรรษาปวารณาแล้ว จึงทรงพาภิกษุสงฆ์เสด็จจาริกไปยังพระเชตวันมหาวิหารเมืองสาวัตถี ฝ่ายพระญาติในเมืองกบิลพัส เมื่อทราบข่าวการอุปสมบทเป็นภิกษุณีของพระประชาบดีเถรีแล้ว จึงปรึกษาราชกิจกันว่า ธรรมดาเมืองที่ไม่มีกษัตริย์ ราชสมบัติย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ และได้เรียกประชุมเหล่าพระบรมวงศานุวงศ์พร้อมเสนาอามาตย์ข้าราชการผู้ใหญ่ เพื่อคัดเลือกผู้ที่เหมาะสมเป็นกษัตริย์สืบครองราชสมบัติอีกต่อไป ที่ประชุมมีมติเป็นเอกฉันท์พร้อมใจกันที่จะสถาปนาเจ้าชายมหานามะ ซึ่งเป็นพระเชษฐาของพระอนุรุทธเถระ และเป็นพระโอรสองค์โตของพระเจ้าอมิโตทนะ ให้เสด็จขึ้นครองราชย์ต่อไป พระนางยโสธราหรือพิมพา ทรงมีดำริในพระทัยว่า ธรรมดาว่าราชสมบัตินี้ไม่มีความแน่นอน ทั้งที่เป็นของควรที่ถึงพระราชสวามีของเราโดยแท้ แม้เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ยังตกเป็นของคนอื่นไปได้ อนึ่งพระราชสวามีของเราก็เสด็จออกผนวช ราหุลผู้เป็นบุตรก็ออกผนวชเช่นกัน แล้วจะมีประโยชน์อะไรที่เราจะดำรงชีวิตในฆราวาสวิสัย สมควรที่เราจะออกบวชโดยไม่มีความอาลัยในสมบัติเหล่านี้โดยแท้ เมื่อดำริเช่นนี้จึงได้เข้าเฝ้า และถวายพระพรลาออกผนวชต่อเจ้ามหานามะ ทรงพานางปาทะปริจาริกาห้าร้อยคน เสด็จออกจากเมืองกบิลพัสไปยังพระเชตวันมหาวิหาร ทูลขอบรรพชาอุปสมบท พระพุทธองค์ประทานให้ด้วยครุธรรมแปดประการ ภายหลังอุปสมบทเป็นภิกษุณีแล้ว มหาชนนิยมเรียกว่าพระภัททากัจจานาเถรี และได้เรียนกรรมฐานในสำนักของพระศาสดา พระเถรีได้ปฏิบัติโดยเคร่งครัด ต่อการไม่นานนักก็บรรลุอรหัตผลพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาสี่ ภายหลังท่านได้รับตำแหน่งเอตทัคคะ คือเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายด้านบรรลุอภิญญา